นิยายเสียง เรื่องมาเฟียโรคจิตกับจิตแพทย์ตัวร้าย You are crazy ตอนใครบ้ากว่ากัน นักเขียนวุ่นวาย Story ฮิเตลงมาลูก ลงมา เสียงชายชราดังขึ้น ปนเสียงของบรรดาคนรับใช้ที่ตะโกนเรียกเขาอย่างตื่นตระหนก คุณหนูลงมาเถอะค่ะ เสียงเรียกขานดังลั่นไปทั่วสวนอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ แสดงถึงฐานะของเจ้าของบ้านพุ่มไม้สีเขียว และดอกไม้หลากสีล้อมรอบบ่อน้ำพุเล็กๆที่ดูหรูหรา ให้ความรู้สึกถึงความมั่งคั่งของตระกูลเก่าแก่ บนกิ่งไม้สูงเหนือศีรษะชายหนุ่มผิวขาว ในสภาพเหมือนไม่เต็มบาทส่งเสียงหัวเราะยิ้มเหม่อลอย สวย สวย อากาศสดชื่น ผมจะบิน บิน ระวังลูก ระวัง ชายชราโพล่งขึ้นด้วยความเป็นห่วง อิเตะจะเอาเมฆ จะเอา จะเอา เขาพูดพลางโยกตัวไปมาบนกิ่งไม้ ทำให้ทุกคนด้านล่างหวาดเสียวจนใจหายใจคว่ำ ปู่จะไปซื้อมาให้ลงมาก่อนลูก ชายชราอ้อนวอน ทันใดนั้นเสียงของชายหนุ่มอีกคนก็ดังขึ้น สวัสดีครับเกิดอะไรขึ้น ชายในชุดกาวสีขาวแนะนำตัว ผมเป็นหมอของคุณฮิเตะชื่อเรียวตะครับคุณทาเคชิใช่ไหมครับ ใช่ครับ ชายชราตอบทันที คุณหมอมาก็ดีแล้ว ช่วยหลานชายผมทีเขาขึ้นไปบนต้นไม้ตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ยอมลงมาเลย ครับ ทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมนะครับ ขอให้ทุกคนปล่อยให้ผมอยู่กับคุณฮิเตะสองคน งั้นตามนั้นทุกคนกลับไปทำงานเถอะ ทาเคชิออกคำสั่ง คนรับใช้ทั้งหมดก็ถอยออกไป ทิ้งให้ผมอยู่กับมาเฟียตัวจี๊ดของตระกูลโอโซกาม่าเพียงลำพัง นี่คือวันแรกที่ผมต้องเผชิญหน้ากับฮิเตะหลานชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณทาเคชิเจ้าของกิจการท่าเรือที่ยิ่งใหญ่ และเรือขนส่งกว่า 500 ลำ คุณฮิเตะเราอยู่กันสองคนแล้วคุณลงมาคุยกับผมดีๆเถอะ ผมตะโกนขึ้นไป จะเอาเมฆ จะเอาเมฆ เขายังคงพูดเพ้อเจ้อ เล่นละครเก่งจริง ผมพึมพำก่อนจะหยิบปืนยาสลบออกมา ถ้าคุณไม่ลงมาเอง ผมจะต้องยิงยาสลบแล้วนะครับ ปืน ปืน ดี ยิงกระรอก อยากได้กระรอก ฮิเตะส่งเสียงร่าเริงราวกับเด็ก ผมเล็งปืนไปที่เขาแล้วยิงเตือนไปหนึ่งนัดเฉียดมือเขาไปนิดเดียว โหหมอดุ หมอดุ ลง ลง ลงแล้ว ฮิเตะร้องเสียงหลงก่อนจะค่อยๆปีนลงมาอย่างไม่เต็มใจ เมื่อเท้าของเขาแตะพื้นเขาหันมาทำหน้างอใส่ผม โอ๊ย ลงมาแล้วทำไมยังยิงอีก เขาเริ่มโอนเอ็นผมรีบประคองตัวเขาไว้ในที่สุดเขาก็สลบไปในอ้อมแขนของผม คุณควรพักผ่อนนะครับคุณฮิเตะ ผมพูดเบาๆก่อนจะพาเขาขึ้นบ่า เกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอ ทาเคชิวิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนก ไม่เป็นไรครับคุณฮิเตะเหนื่อยมาก เดี๋ยวได้พักสักหน่อยก็คงดีขึ้นครับ พอจะบอกได้ไหมครับว่าห้องของเขาอยู่ทางไหน ให้คนรับใช้พาไปนะ ทาเคชิรีบบอก หลังจากจัดการให้ฮิเตะนอนอย่างสงบในห้อง สาวใช้คนหนึ่งเข้ามาแนะนำตัว สวัสดีค่ะดิฉัน ชื่อนิโกะเป็นหัวหน้าแม่บ้านดูแลโซนของคุณฮิเตะทั้งหมด คุณหมอพักห้องตรงข้ามกับคุณหนูนะคะ เมื่อทุกคนออกไปหมดแล้วผมได้ยินเสียงฮิเตะร้องละเมอขึ้นมา ผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว เขาพึมพำก่อนจะหลับต่อ ผมมองใบหน้าของเขาใกล้ๆและสงสัย ทำไมเขาต้องแกล้งบ้าด้วย เมื่อเวลาผ่านไป1 ชั่วโมง ฮิเตะเริ่มรู้สึกตัวเขาลืมตามองหน้าผมแล้วพูดทันที หมอบ้าหรือเปล่ายิงผมทำไม คุณบ้าหรือหมอกันแน่ ผมหัวเราะพลางนั่งลงข้างเตียงเขา ทำไมถึงอยากบ้า ผมถามเขา หมอจะรู้ไปทำไม ผมแค่สงสัยผมเป็นหมอของคุณถ้าคุณไม่บ้า ผมจะได้กลับบ้าน ฮิเตะมองผมด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ ถึงยังไงปู่ผมก็หาหมอคนใหม่มาอีก คุณรู้เรื่องของผมแล้วผมไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก นี่คุณขู่ผมเหรอ ผมไม่ได้ขู่ผมขอร้องให้หมอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ทำไมผมต้องเก็บเป็นความลับ ผมสงสัย เพราะมีคนจะฆ่าผม เขาพูดสีหน้าจริงจัง อันนี้เหมือนจะมีอาการหลอนยา ผมยิ้มแม้จะรู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงก็ตาม หมอผมไม่ได้บ้าเขาพูด อ้าวคราวนี้ยอมรับแล้วว่าไม่ได้บ้า ผมหยอกเขา ผมพูดเล่นที่คุณแกล้งบ้าก็เพราะมันจะทำให้คุณปลอดภัยใช่ไหม ไม่ใช่แค่ปลอดภัยแต่ผมต้องการสืบเรื่องการตายของพ่อผม เขาอธิบาย งั้นผมขอลาผมมีชีวิตเดียวคงไม่เสี่ยงกับคุณ ผมรีบเดินไปที่ประตู ทันใดนั้นก็มีชายในชุดดำเอาปืนมาจ่อผม ผมไม่อยากใช้วิธีนี้เลย เขาพูด คุณรู้ไหมว่าหมอคนก่อนๆที่รู้เรื่องผมพวกเขาเป็นยังไง เขาทำเสียงเข้ม ไม่อยากรู้ ผมรีบตอบให้มันจบๆไป ดีงั้นผมก็ไม่เล่า อ้าวไม่เล่าซะงั้น สรุปว่าพวกเขาลำบากทุกคนและก็จบไม่สวย แล้วผมจะได้อะไร ผมถาม คุณหมอจะได้เงินเพิ่มจากที่คุณปู่จ่าย5 เท่าและมาสอนให้ผมบ้าให้แนบเนียนกว่านี้ ผมเคยแต่พยายามรักษาคนบ้า ไม่เคยทำให้ใครบ้า ก็ลองผมคนแรกเลย ผมไม่รู้ว่าการรับงานพิเศษครั้งนี้ของผมจะเปลี่ยนชีวิตของผมไปอย่างไร แต่งานนี้มันอาจจะไม่คุ้มกับค่าจ้างที่ได้แน่ๆ